ครับสวัสดีครับโค้ชพันธ์ครับอ่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์นะครับโค้ชพันธ์ชลาพันธ์คุณเอียดนะครับเฮดโค้ชแม่โจ้ยูไนเต็ดนะครับพูดถึงการเสริมตัวในฤดูกาลในฤดูกาลหน้านะครับอ่าโค้ชพันธ์ครับในการเสริมตัวของแม่โจ้ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าเป็นไงบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ น้องสวัสดีครับเพราะว่า นานแล้วนะไม่ได้เจอกัน <laughs> สำหรับการเสริมตัวในฤดูกาลหน้าเนี่ยเขามีเป็นบางตำแหน่งครับส่วนใหญ่จะเอานักเตะ ชุดเก่าเป็นหลักนะครับน้องๆชุดเก่าที่ร่วมทีมกันมาตั้งแต่ที่ห้าเป็นหลัก แต่จะเสริมทีมจะเสริมผู้เล่นในบางตำแหน่งที่แม่โจ้ยูไนเต็ดขาดไป นะครับซึ่งช่วงนี้ก็ได้ติดต่อไว้นักเตะไว้สามคนแล้วครับแล้วก็ได้ตกลงสัญญากันเรียบร้อยแล้วครับในในสามคนนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังอุบไว้ก่อนผมยังไม่เปิดตัวแต่สามตำแหน่งมาแน่นอนแล้วครับตอนนี้แล้วก็กำลังจะหาเสริมอีกสักสองตำแหน่ง นะครับกำลังหาเสริมอีกสักสองตำแหน่งเพื่อให้ให้ลงตัวทดแทน น้องที่ออกไปจากทีมสองสามตำแหน่งนะครับ
อ่าสมอ่าในปีนี้ครับมีเอ่อถือว่าได้เตรียมตัวนะครับในการเล่น Thaileague สามนะ เอ่อการวางแผนนะครับในการเล่นหรือว่าเอ่อตัวผู้เล่นในการบริหารจัดการเนี่ยปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับแม่โจ้ยูไนเต็ดแล้วคงไม่ยากครับเหมือนผมกล่าวมาข้างต้นว่านักเตะ ตัวหลักนักเตะส่วนใหญ่ก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับแค่เสริมเพียง สี่ห้า ตำแหน่งเข้ามานะครับสำหรับการเตรียมทีมผมจะเรียกนักเตะ ทั้งหมดที่ผมได้ติดต่อไว้ทั้งนักเตะเก่าและใหม่ เข้ามารายรายงานตัวในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับเพื่อเพื่อเพื่อจะเตรียมทีมแล้วก็ตกลงสัญญากันบางอย่างเพื่อให้ให้ทีมมันขับเคลื่อนไปได้แล้วก็จะเริ่มซ้อมจริงๆก็ประมาณ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ครับก็จะเริ่มซ้อมแล้วสำหรับแม่โจ้ยูไนเต็ดครับ
เอ่อได้วางเป้าหมายของของแม่โจ้ยูไนเต็ดไว้ยังไงบ้างครับ ในฤดูกาลที่นี้
ครับสำหรับเป้าหมายเราก็ทำทีมต้องมันก็ต้องใฝ่ฝันนะครับว่าเราเราต้องทำเป้าหมายถึงให้สูงที่สุดก็คือ อยากไปแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่ผมบอกนะนั่นคือเป้าหมายแต่ส่วนจะได้ไปไม่ได้ไปนั่นหมายถึงว่าคู่ต่อสู้ของเราก็ ปีนี้ในใน Thaileague สามก็ก็แข่งขึ้นทุกทีมก็เตรียมทีมกันมาดีนะครับแต่การทำทีมก็เป้าหมายไม่โจ้มีเป้าหมายมาทุกปีว่าอยากไปแชมเปี้ยนลีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ คู่แข่งของเราด้วยขึ้นอยู่กับสภาพทีมของเราด้วยนะครับแต่ผมเชื่อเชื่อแน่ว่าความมุ่งมั่นของของทีมแม่โจ้ของเรานะครับทั้งเด็กใหม่ที่เอามาเสริมและเด็กเก่าที่อยู่นะสู้แน่ครับเพื่อแม่โจ้ตรงนี้นะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่ครับก็ก็โปรดคอยติดตามกันแล้วกันครับ
ครับในในด้านงบประมาณครับผู้สนับสนุนปีนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับแม่โจ้ยูไนเต็ด
อ่าก็เหมือนเดิมครับบริษัทปุ๋ย ไข่มุกนะครับตาเรือใบไข่มุกก็ยังสนับสนุนเรามาเหมือนเดิมครับแล้วก็ จะสนับสนุนเพิ่มเงินเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับสำหรับให้กับทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดตรงนี้ส่วน ผู้สนับสนุนอื่นๆก็ตอนนี้มีศิษย์เก่า แม่โจ้หลายรุ่นนะครับเข้ามาสนับช่วยกันสนับสนุนนะครับอย่าง น้องแม่โจ้รุ่นหน้าง่านะครับก็ก็สนับสนุนมาอีกหนึ่งแสนนะครับรวมจากบริษัทต่างๆตอนนี้ก็กำลังระดมทุนกันอยู่นะครับ นอกเหนือจาก ผู้สนับสนุนหลักแล้วก็ก็ยังมีศิษย์เก่าหลายๆท่านพร้อมที่จะสนับสนุนทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดอยู่ครับ
ฝากถึงแฟนคลับนะครับแล้วก็ศิษย์เก่าของแม่โจ้หน่อยครับว่าปีหน้านะครับจะ ทำผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับให้ติดตามยังไงบ้าง
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลที่ติดตามแม่โจ้ยูยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ศิษย์เก่าทั่วประเทศนะครับ ติดตามพวกเราครับพวกเรา เล่น บอลอาชีพมา สามสี่ ฤดูกาลตั้งแต่ Thaileague สี่ขึ้นมา Thaileague สามพวกเราอยู่ในอันดับ หนึ่งถึงสาม มาตลอดครับเราเราเราอยู่อันดับนี้มาทั้งทั้งสามฤดูกาลครับก็ ติดตามเชียร์พวกเราครับพวกเราชาวแม่โจ้และก็ลูกแม่โจ้ ที่เป็นตัวแทนพี่ๆน้องๆกับทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดตรงนี้จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อแม่โจ้ของเราครับ
ครับขอบคุณมากครับโค้ชพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ